เอ้ยโอ้ยอ่ะเกือบหลบไม่ทันแล้วคาถาอัญเชิญโอ้โหเป็นไงล่ะ สวัสดีครับผมวันนี้ผมจะมารีวิวน้องชูก้านั่นเองนะผมดูนะฮะโอ้โหโอ้น่ารักมากเลยครับผม โอ้โมเดลเนี่ยเอาไปสิบเต็มสิบเลยผมดูการกินบลูเบอร์รี่เนี่ยฮะโคตรน่ารักเลยผมโอเคมาดู skill ของน้องกันนะผม skill แรกเนี่ยจะเป็นตุ๊กตาแบ่งจำนวนนั่นเองนะผมก็คือจะเหมือนจะแบบเสกตุ๊กตานะฮะสามตัวนะผมตัวเบลเลอร์เลยนะผมซัดศัตรูนะฮะแล้วก็ skill สองจะเป็นของเล่นหมีน้อยนั่นเองนะผมเป็น skill counter นั่นเองนะฮะเมื่อเคาน์เตอร์สำเร็จเนี่ยศัตรูก็จะกลายเป็นตุ๊กตานั่นเองนะผมแต่ถ้าล้มเหลวเนี่ยก็จะโจมตีปกตินะผมแล้วก็มีโอกาสที่ศัตรูจะกลายเป็นตุ๊กตาด้วยนั่นเองนะผม ส่วนคุณสมบัติเนี่ยทำให้อยู่ในสถานะของเล่นในโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อโดนศัตรูโจมตีนั่นเองนะผมโอ้โหเหมาะเป็นสายโล่มากๆเลยนะผมต่อไปก็ฟื้นฟูพลังชีวิตถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แค่หนึ่งครั้งเมื่อถูก เค โอ โอ้เขามี การการตายด้วยนะผมครั้งหนึ่งนะฮะแล้วก็ตอนที่รับอัตราความเสียหายรวมถึงได้รับความเสียหายจากสถานะผิดปกติจากศัตรูจะย่นเวลา cooldown ของ skill สองลง สองเปอร์เซ็นต์ ด้วยนั่นเองนะครับผมโอ้และอื่นก็มีพลังป้องกันเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบ วินาทีไม่แสดงผลซ้ำและฟื้นฟูพลังชีวิต สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อถูกซัดปิวนั่นเองนะครับผมโอเคครับก็เดี๋ยวเราลองไปดูในเกมกันเลยดีกว่าครับผมมาครับเกมแรกนะครับผมโอเคด่านวาโนะตอนกลางคืนนะฮะ ก็เอ่อทีมผมมีโรเจอร์ด้วยครับผมแล้วก็ฝั่งนู้นมีโอเท่งด้วยแล้วก็มีโอ้ยยานโคมิงโก้แล้วก็ชูก้าด้วยนะผมฝั่งนู้นนะฮะโอเคมาวัดกันเลยดีกว่าผมว่าใครเป็นชูก้าที่เก่งที่สุดนะฮะ ส่วนตัวเนี่ยผมว่าชูก้าเนี่ยเล่นสนุกมากนะผมเลยเคยเอาไปลองมาแล้วนะฮะก็แบบเป็นตัวที่แบบสายโล่ที่สนุกมากแล้ว skill ก็ไกลมากด้วยนะผมโดยเฉพาะ skill ปล่อยตุ๊กตามานะฮะเป็นแบบ <laughs> คาถาอัญเชิญตุ๊กตาออกมาคือแบบไกลมากแล้วก็แรงมากด้วยนะครับผมส่วน skill counter เนี่ยคือแบบโอเคเลยผมโกงจัดๆเลยนะโอเคเดี๋ยวผมเอ่อเติมเกจธงแรกให้เต็มก่อนแล้วกันนะผมยังไม่อยากไปบวกกับมันเท่าไหร่นะฮะฝั่งโน้นน่ากลัวน่ากลัวทั้งนั้นเลยนะผม เราเป็นน้องตัวน้อยนะผมดูดิโอ้โห ตัวเล็กมากเลยครับผม โมเดลนี่คือแบบสุดยอดนะฮะ ดูฮะ <laughs> ขนาดเท่าขาอาลองน้อง โดนเตะทีที่ปิวออกนอกโลกเลยทีเดียวนะครับผมโอเคเราเติมเกจให้เต็มก่อนนะผมมีมงกุฎด้วยนั่นเองนะตามอนิเมะเลยนะฮะเนี่ย ชอบตรงที่มันกินเอ่อบลูเบอร์รี่นั่นเองนะผมคือแบบสมจริงมากเลยนะน่ารักมากเลยโอเคไม่มีเพื่อนมาเลยครับผมเดี๋ยวเรายึดธงกลางก่อนนะฮะ อือฮึอุ้ย <laughs> เมื่อกี้เหมือนจะ โยนโยนถ้วยบลูเบอร์รี่ทิ้งเลยป่ะฮะตอนดึงธงโอ้โห น่ารักมากเอ้ยอุ้ยอ่ะ เกือบหลบไม่ทันแล้วคาถาอัญเชิญโอ้โหเป็นไงล่ะ ไปไงฮะ <laughs> คาถาอัญเชิญไกลมากๆแล้วก็แรงมากๆด้วยครับผมเฮ้ยโอ้โห โดนร้ายก่อนนะเมื่อกี้จะเคาน์เตอร์ จะเคาน์เตอร์คาร์เมนดิสซะหน่อยครับผม เกือบแล้วเกือบแล้วโอเคเติมเกจธงนี้ให้เต็มก่อนนะฮะ โอ้ฝั่งนู้นมียังโดฟลามิงโก้นะกำลังบวกกันอยู่เฮ้ยโอเด้งมาแล้วโอเด้งมาแล้วตีธรรมดาตีธรรมดาโอ้โหตีธรรมดาตัวนี้ไกลมากเลยนะผมแล้วก็น่ารักมากด้วยนะดู ดูดิฮะ เพราะว่าน้องนี่จะให้น้องมาต่อยต่อยก็ไม่ใช่ใช่ไหมก็ดีแล้วที่ให้เอ่อตุ๊กตาน้องมาตีนะผมเมื่อกี้ใช้คาถาเชิญไปนะผมไปนู่นแล้วโอเด้งโอเค คิคุอ๋อคิคุอือขอเลือดก่อนขอเลือดก่อน เคาน์เตอร์อ้าวไม่ไม่มีใครตีเลยครับผม โอ้โห หลบมาก่อนโอ้ยอือหือยังไงยังไงโอ้ยไม่โดนโอเด้ง โอเคเดี๋ยวเราดึงธงเลยฮะโอ้ยไม่ได้ไม่ได้ดึงไม่ได้ตีไปลุยเลยสมุนลูกสมุนโอ้ยโอ้ โอ้ยอะไรมั่วซั่วไปหมดแล้ว เอ้ยลงมาก่อนมีคาถาเชิญแล้วเดี๋ยวใส่หนวดขาวคาถาเชิญอ้า อู้ไกลมาก หนวดขาวกระเด็นเลยครับผม โอเคอะไรโอเด้งมันอะไรนักหนาวะฮะอะไรอะไรนักหนาฮะหนีก่อนดีกว่าไม่ไหวแล้วเอ้ย โอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ออกเลยนะผมที่ศัตรูจะกลายเป็นตุ๊กตานะ โอเคเคาน์เตอร์ไม่ได้อีกแล้วนึกว่าโอเด้งมันจะ skill ใส่เรานะหลบมาก่อนอุ้ยสวยแล้วสวยแล้ว อ๋อลืมไปหนวดขาวร่างกระจอกนะฮะโอเคเกือบตายแล้วเมื่อกี้ คาถาเชิญเออ โอเค เดี๋ยวเราดึงธงเลยฮะเพื่อนคุ้มกันให้หน่อยโอเคทิ้งถาดบลูเบอร์รี่ <laughs> เล่นดึงธง โอ้ยอ่ะลองอ่ะลองมาโอ้ยไม่ทันดูไม่ทันได้ดูครับผมเมื่อกี้ หลบมาก่อนหลบมาก่อนยังไม่อยากตายอ้อ โอเคเคมีเอ่อการตายทีหนึ่งนะผม โอเคอ่ะลองจัดการเลยเพื่อน เคาน์เตอร์ ไม่โดนอุ้ยได้อยู่ได้อยู่ โอเคเมื่อกี้เคาน์เตอร์ล้มเหลวนะแล้วก็โจมตีปกติไปมันก็ติดสถานะตุ๊กตาไปนะผมคาเวนดิสอย่างโกงเลยผมโคตรนานเลยสถานะตุ๊กตาเอ้ยเมื่อกี้ ใครกระเด็นไปบ้างก็ไม่รู้โอเค ชนะนะมั้งชนะอะไรเลย โอ้เพื่อนดึงธงไม่ทันนะเมื่อกี้โอ้โหดึงธงทั้งสองคนไม่ทันสักคนเลยนะเอ้ย เอ้ยน้องอย่าอย่าหัวร้อนดิน้องโอ้โหทิ้งถาดบลูเบอร์รี่เลยครับผมโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวอีกตาหนึ่งฮะมาครับอีกสักตาหนึ่งนะผมเมื่อกี้น้องหัวร้อนไปแล้วนะแพ้ ทิ้งถ้วยบลูเบอร์รี่เฉยเลยครับผมโอเคตานี้ขอให้ชนะนะครับผม โอ้ทีมผมก็ค่อนข้างโอเคเลยนะฝั่งนู้นก็โหดเอาเรื่องนะผมยังโดฟลามิงโก้นี่เกลื่อนเซิร์ฟเลยนะผมเพราะว่าเขาค่อนข้างจะเท่เอาเรื่องเลยนะแต่ผมว่า skill ยังโดฟลามิงโก้นี่ผมค่อนข้างผิดหวังหน่อยนะครับผมถึงมันจะเก่งขนาดไหนแต่ผมว่ามันอาจจะแบบอาจจะแบบออกแบบได้ ดีกว่านี้นะผมแต่ skill สองของยังโดฟลามิงโก้เนี่ยผมว่ามันโกงจริงๆนะฮะไอ้ skill แบบสไปเดอร์แมนนะกางใยแล้วก็แบบ เอ่อเอาใยแหลมๆมาเสียบนะไกลอันนี้คือไกลจริงฮะ skill มันโคตรไกลเลยผมแล้วก็แรงมากด้วยนะผม โอเค skill ไอ้ฝนได้มันก็แบบหืมโกงมากๆเลยครับผม ติดมึนงงด้วยนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูดูน้องชูก้ากันต่อดีกว่ายังโดฟลามิงโก้ไว้อีกคลิปหนึ่งนะฮะ โอเคเราเหมือนเดิมฮะ ดูดึงธงทิ้งถาดทิ้งถ้วยบลูเบอร์รี่แล้วก็ดึงธงแล้วก็หยิบถ้วยบลูเบอร์รี่มาจากไหนไม่รู้ โอเคหัวระวังหกนั่นแหละ ไปถึงถ้วยบลูเบอร์รี่เลย โอเค เพื่อนเราจัดการไหมผมขอเติมเกรดธงให้เต็มก่อนนะผม อ่ะเรียบร้อยไปโอ้โหโอ้โหดูดู ผมว่ามันก็อลังการอยู่นะยังโรมิงโก้อ่ะมันก็เท่แหละใครก็ใครก็อยากได้ใช่ไหมแต่ไอ้นี้หลักผมสุ่มไม่ได้ เสียเพชรไปตั้งสามร้อยคาถาอัญเชิญย่า เออโดนโดน โดนยางฟามิงโก้ครับผม เอาดิเอาดิเอาดิเอ้ยธงเต็มแล้วผมนี้ไปป่วนธงกลางดีกว่า ลุยเลยลูกสมุนลุยเลย ตีมันตีมัน ตีคิดเลยฮะตีคิดเอ้ยกระเด็นไปดิหงายหลังไปดิ ลุยลุยลุย โอ้โหเสกไปดิเออคิดใครเป็นตุ๊กตาแล้ว
影分身の術。
คาถาอัญเชิญโอ้เอ้ย โดนหมดฮะโดนกันทั่วหน้า อุ้ยนี่ฮะอื ติดมึนงงเลยครับผมโอ้ย เออโอ้โห โอ้ยเอ้ยอย่าพึ่งอย่าอย่าดึงธงโอ้ยเราเป็นสายโล่ฮะค่อนข้างถึกเอาเรื่องนี่อ่ะนี่อ่ะตีไปดิแลลี่หรอแลลี่หรอเออสวยสวยสวยฆ่าฆ่าได้หนึ่งตัวครับผม อย่างโดฟามิงโก้แม่งถึกจริงว่ะยังไม่ตายดิเออคิดอะไรคิดอะไรคาถาอัญเชิญเอ้ยไม่ต้องห่วงลูฟี่
影分身の術。
skill โคตรไกลแล้ว <laughs> โอเค อ้าวไม่ตายด้วยอย่างโดฟามิงโก้เดี๋ยวเรา อีกขโมยเลือดเอ้าไม่ได้ เคาน์เตอร์อุ้ยไม่ได้เหรอ <laughs> ไม่ได้อ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยถวยแล้ว ถอยก่อนนะถอยก่อนอุ้ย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 โอ้ย วันนี้มันโคตรไกลเลยผม ไกลแล้วก็แรงมากเลยผมโอ้โห ถ้าใครเล่นเก่งนี่คือแบบโกงจะจัดเลยผมมาเพื่อปราบอาคาอินุโดยเฉพาะเลยผมเพราะเป็นหมัดสายหมัดสีฟ้านะฮะ โอเค โอ้โหทีมเราได้อยู่ได้อยู่สามต่อสองนะฮะ ต้องเอ่อคุมธงกลางให้แบบหนาแน่นเข้าไว้ครับผม โอเคลูฟี่สุดยอดเก่งมาก สวยแล้วอย่างโรมิโก้คาถาเชิญจัดการมันลูกพ่อ เอ้ยหนีกันหมดเลยหนี <laughs> กลัวฮะกลัวโอเคคิดดอคิดดอเอ้ยเอ้ยตีอืมกดเคาน์เตอร์ไม่ทันเมื่อกี้ โอ้น่าจะกดเคาน์เตอร์ไปนะเมื่อกี้ อะไรอะไรอุ้ยอุ้ยโอ้ยหลบไม่ได้กด dodge ไปแล้วอะไม่มี dodge เมื่อกี้ เหยียบมาก่อนแล้วก็เคาน์เตอร์มีใครโดนเป็นตุ๊กตาไหมไม่มี โอ้สวยมากเลยฮะโอเคสี่หนึ่งนำอยู่ฮะเดี๋ยวคาถาเชิญอุ้ย ผิดด้านติดมึนงงอยู่ไงครับผมโอ้โห สุดยอดเลยติดมึนงงของโดโดฟามิงโก้นะโอ้โหเซ็งเลยครับผมอุ้ยแต่ชนะนะผมโอเคมาดู reaction ของน้องกันนะ เอ้ย โอ้น่ารักมากเลยผมดีใจแล้วนะไม่เขวี้ยงถ้วยบลูเบอร์รี่แล้วนะผมโอเคครับก็ประมาณนี้นะผมสำหรับน้องชูก้านั่นเองนะผมเป็นสายโล่ที่ค่อนข้างเล่นสนุกมากเลยนะผมแล้วถ้าใครแฟนพันธุ์แท้น้องชูก้าเนี่ยคงแบบใจละลายแล้วก็หมดเพชรกับน้องชูก้าแน่นอนเลยนะผมก็ผมชอบมากเลยฮะโมเดลต่างๆนานานะผมโอเคครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ